ทีนี้มาดูเรื่องของการปิดงวดวันครับ <coughs> การปิดงวดวันหมายถึงยังไงครับหมายถึงว่าเราจะปิดงวดเพื่อจะทำการส่งเงินสด นะครับ โดยที่การปิดงวดวันเนี่ย <coughs> หลักการคืออย่างนี้นะครับหมายถึงว่าเราจะ อาจจะสมมติว่าเราปิดวันหนึ่งเราจะปิดหลายรอบหรือว่ามีการปิดข้ามวันก็ได้เช่นสมมตินะครับวันนี้ที่ขายไปเนี่ย เราก็มาดูเลยว่าตอนนี้เนี่ยเช่นตอนนี้มันเป็นตอนเกือบ10 โมงเนี่ยนะครับแต่ละเครื่องเนี่ยเราดูยอดคลิกตัวนี้เลือกเครื่องก่อนนะครับ ดูว่าเขาขายเท่าไหร่อันนี้คือยอดที่ยังไม่ส่งเงินมานะครับอันนี้ครับ มันเยอะเด็ดนะครับผมปิดก่อนดีกว่า อันนี้ยอดมันค้างมาตั้งแต่หลายวันแล้วสมมติเนี่ยนะครับมันก็ขึ้นมาให้ผมปิด ดูง่ายๆในวันนี้นะครับ ดูนะครับตัวอย่างนะครับ คือพอปิดงวดวันนะครับสมมติว่าวันนี้ ของเครื่องนี้นะครับในวันที่ เครื่องอันนี้คือวันที่จะปิดงวดเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยเครื่องเซิร์ฟเวอร์เนี่ยครับ เนี่ยตอนนี้คือที่ ยังไม่ปิดงวดส่งเงินนะครับตอนนี้มีทั้งหมด5บิล620 บาท อันนี้นะครับตัวนี้มันก็จะบอกมาให้ว่าตัวนี้สำหรับที่จะพิมพ์ อันนี้เราดูตรงนี้แต่ถ้าเกิดเราต้องการพิมพ์ออกเครื่องพิมพ์แล้วกดปุ่มเนี่ยนะครับมันจะพิมพ์ออกเครื่องพิมพ์มาตรวจให้อันนี้นะครับ แต่ว่าเราต้องการดูเครื่องเซลล์ดูยอดขายไม่มีนะครับ สมมติตอนนี้นะครับเราดูว่า อันนี้เนี่ยเป็นยอดที่ยังไม่ได้ส่งเงินทั้งหมดนะครับ620 บาทสมมติว่าตอนนี้เราจะปิดงวดส่งเงินก่อน ตอน 10 โมงนี้นะครับก็กดปุ่มยืนยันอันนี้ปริ้นมาตรวจสอบเสร็จแล้วเราก็ยืนยันปิดงวด ก็นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็ทำการขายต่อไปตามนั้นนะครับ ต้องไม่สับสนกันนะครับว่าอันนี้คือเรื่องของการปิดงวดส่งเงินตัวนี้นะครับแต่อันนี้คือรายงานขายรายงานขายนี่คือเอาวันที่เป็นหลักวันที่เราเลือกตัวนี้เป็นหลัก แต่การปิดงวดส่งเงินเนี่ยเอา เฉพาะที่เราไม่ได้ปิดส่งเงินเป็นหลักตามนั้นนะครับ เช่นเมื่อกี้เนี่ยปิดไปแล้วถ้าดูตรงนี้นะครับว่ารายงานขายนี่นะครับ ตอนนี้เนี่ย มีทั้งหมด5บิลละ ถ้ามีการขายใหม่แต่ปิดงวดส่งเงินเนี่ย ไม่มีละเพราะส่งไปแล้วอันนี้นะครับถ้ามีการขายใหม่45 บาท45 บาทเนี่ยนะครับ ตรงที่รายงานขายเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นมาเองอีก1บิล ตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องวันที่นะครับแต่ ส่งงวดเงินสดนี่นะครับ จะเหลือมีแค่1บิลเพราะว่าเขาส่งไปแล้ว1เขาส่งไปทั้งหมดไปแล้วเนี่ยครับอันนี้คือที่ยังไม่ส่งเงินนะครับ อันนี้เนี่ยเอาไว้ทำอะไรหมายความว่าเราก็สามารถที่จะปิดงวดทดสอบ ตรวจเงินสดได้เรื่อยๆตามนั้นนะครับบางทีถ้าเกิดเงินมันเยอะเกินไปเนี่ย เราไปส่งรอส่งทีเดียวตอนสิ้นวันเนี่ยมันอาจจะเยอะไปแล้วตรวจสอบยากแล้วนะครับเราอาจจะปิดบ่อยๆก็ได้ครับ ตอนนี้เราจะปิดบ่อยตอน 10 โมงต่อมาตอนบ่าย 2เนี่ยนะครับหรืออาจจะปิดข้ามวันไปเลยก็ได้เช่นวันนี้เราปิดงวดตอน 4 โมงเย็น มาอีกทีอาจจะเป็นตอน 3 โมงเช้าพรุ่งนี้ 9 โมงเช้าพรุ่งนี้นะครับ ระบบมันก็จะเอายอดขายที่ยังไม่ได้ส่งเงินเนี่ยนะครับตั้งแต่ 4 โมงเย็นวันนี้เนี่ยจนถึง 9 โมงเช้าพรุ่งนี้เนี่ยมีอะไรบ้างเนี่ยนะครับ ก็จะขึ้นมาให้ตัวนี้เราสามารถจะตรวจสอบได้ตัวนี้นะครับ หลักการตรงคำว่าปิดงวดส่งเงินเนี่ยก็คือวิธีการก็คือว่า เราเลือกเครื่องก่อนที่จะดูเนี่ยนะครับ ตรวจสอบเสร็จถ้าต้องการพิมพ์ออกเครื่องก็กดตรงนี้นะครับ พอเสร็จเนี่ยเราต้องการยืนยันปิดงวดก็มากดปุ่มตรงนี้นี่ครับนี่คือการเรื่องของการ ปิดงวดส่งเงินสดนั่นนะครับ